ผู้ลังคนเนี่ยไปวัดบ่เศร้ากับบาปบ่เศร้า หันเลือแต่ไปคือคือหาบกระตาไปคู่มือคู่มือ ไปใส่ละไงกับกูข้ามวัดมิตรเจ้าระบอกข้ามมิตรกูละข้าม แต่กูบ่ไปพระมันจะได้สแตกเพราะว่า บาปซ้ำ <laughs> อีหลีเด้บางเทื่อบาปแต่ใส่บาตรพุ่น หอบก็เข้าบักไงคือคือ มาเด้อสูใส่บาตร มาเด้อเบิ่งกูเป็นตัวอย่างนี่กูมักทานถือกองเข่าใหญ่ห้องใส่หมูคือคือมาเด้อมาทาน ย่างไว้ในอีห้านั่นปะวะ มันดังเฮี้ยงกัน มาเด้อมาทานน้ำการไว้ใส่บาตร บักได้น้อยบักนึงย่างพานหน้าไปบอกพ่อมึงใส่ในคนพ่อคนเมงบ่ใส่บัตรเธอจะชุบนี่ปะรบ ไปหาว่าผู้อื่นผู้ดีแล้วบาด <laughs> เออซองไปซองมาบัดนี้ห้องใส่หลานบัดนี้ห้วยพามาแล้วเว้าย่างไว้ในอีนั่น กูเลยว่าผ้าบ้าสามพันมาหกสามห้ามึงเอ้ยพระพระ ไปปล่อยพระผุดบา ห้องใส่หลานฝากทางบักต้นบักต้น อีหยังนะแม่เบิ่งโทรทัศน์อยู่หันละปิดก่อน หลานกับพักรถอีหยังนะแม่เอาปลาทูมาแน่พามาหกโตนั่น เอาปลาทูมาอีกสามอง บาปแต่เด็ก